สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ เราสองคนNuiKaTonแฟนพาเที่ยวพาทุกคนมาเที่ยวกันที่เชียงใหม่
เชียงใหม่อีกแล้ว
และตอนนี้นะคะ เรากำลังขับรถไปที่ที่พักแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าธรรมชาติโฮมสเตย์ เดี๋ยวไป
ธรรมชาติจริงๆ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่พักเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวหนูจะมาบอกรายละเอียดระหว่างคลิปนะ ตอนนี้ไปดูเส้นทางว่าทางไปธรรมชาติโฮมสเตย์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ เส้นทางที่เรากำลังจะไปที่พักของเรา ว้าว
ต่อไปอีกสามกิโลเมตร
ว้าว นี่ค่ะ ป้ายทางเข้า เขาทำอะไรกันเนาะ นี่ค่ะ ก็เริ่มเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะ โอ้ย ทางโหดไม่เบานะคะทุกคน ชันพอสมควร บางช่วงก็แคบเนาะ
ใช่ ไม่เหมือนไปนั่นเลยอะ
ทางขึ้นไปเหรอ
บ้านต้นไม้อะ
บ้านต้นไม้ อ๋อ แม่แม่อะนะ
ใช่
โอ้ย นี่ค่ะ เอาลูกเล็กไป ลูกเดียวพอเนาะ
ใช่
อ๋อ กระเป๋ากล้องค่ะ นี่ค่ะ เรากำลังจะเดินลงไปแล้ว ซึ่งที่นี่ป้ายธรรมชาติจะไม่ค่อยมีนะคะทุกคน
เดี๋ยวเรากำลัง ผมกำลังจะพาทุกคนไป ซื้อ เครื่องดื่มกัน ด้านบนเลย อากาศดีนะครับ เหนื่อยนิดนึง เพราะว่าที่พักเราอยู่ข้างล่าง เดินขึ้นมาข้างบน ที่พักที่นี่นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามที่ติดกันเลย ก็จะมี อ่า ของเราธรรมชาตินะครับเมื่อกี้ เอ้ย ของเราเออใช่ ของเราธรรมชาติครับ แล้วก็มีธรรมดา แล้วก็มี ปลายตะวัน อ่ะ ซึ่งมันติดกันหมดเลยทั้งแถว ด้านข้าง ตอนนี้กำลังจะเดินไป ซื้อเครื่องดื่ม นี่นะครับ ก็จะมีขนม แปรงสีฟันยาสีฟัน แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มนะครับ เราก็มาซื้อตรงส่วนกลางตรงนี้ได้เลย อ่า ด้านข้างก็เป็นที่พักอีกที่หนึ่ง ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่พักเรากันต่อ โอเค
ตอนนี้นะคะทุกคนเราเข้ามาอยู่ในที่พักของเรากันแล้วนะคะ
เร็วๆแล้วนะฮะ
ที่พักของเรานะคะ ชื่อธรรมชาติโฮมสเตย์นะคะ ที่เนี่ยมันมีสามที่พักติดติดกันอย่างที่พี่ต้นได้บอกไปแล้วเมื่อสักครู่
ที่มีอะไรนะ โผล่ขึ้นมา แสงเดือนนะจ๊ะ ไม่ใช่ปลายตะวัน
ที่จริงต้องต้อง <laughs> ขำมาปุ๊บอะเขาก็ถามว่าอ่าพักที่ไหนเขาก็พาลงมาแล้วก็มีศูนย์กลางที่เป็นร้านขายของ เมื่อกี้พี่ต้นได้ถ่ายคลิปขายของปะ
ถ่ายไว้นิดนึงแต่ว่าไม่รู้จะอธิบายยังไง
อ๋อโอเค ก็คือถ้าเราจะซื้อพวกเครื่องดื่มน้ำแข็งอะไรเงี้ยก็ขึ้นไปซื้อที่ศูนย์กลางอะไรเงี้ย ไปดูห้องกันไหมที่จริงเออในส่วนของธรรมชาติเนี่ยจะมีสองสองหลังหลังเล็กกับหลังใหญ่หลังใหญ่นอนได้สี่คนหลังเล็กนอนได้สองคน คือเราอะมาสองคนแต่ได้นอนหลังใหญ่เพราะว่าเขาเหลือแต่หลังใหญ่
ใช่
แต่เขาคิดเราในราคาสองคนก็คือสองพันบาท
แต่เขาบอกว่าอย่าไปนอนอีกเตียงนึงนะ
เออเก็บไว้จะได้ไม่สกปรกเออประมาณนั้น
เก็บไว้
<laughs> ได้เหรอ
ได้ ได้
เออ
เนี่ยส่วนวิวของเราก็นี่เลย
โอเค ได้แต่ภาวนาตอนเช้าให้มันมีหมอก
ใช่ ใช่ถ้ามีหมอกก็สวยงาม
ใช่แล้วก็ราคา สองพัน เนี่ยรวมอาหารเช้าและอาหารเย็นนะคะนี่อาหารเย็นก็คือเซตหมูกระทะนั่นเอง แบบนี้เรายังไม่ได้เริ่มทานนะ พี่ต้นต้องถ่ายมุมไกลๆให้เห็นจากข้างหลังอ่ะ
โอ้โห
ใช่มันจะได้เห็นบรรยากาศไง ต้องสาธิตนะชี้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  <laughs> อย่างอย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นหลังใหญ่นอนได้สี่คนเนาะก็จะมีเตียงสองเตียงเป็นเตียงน่าจะหกฟุตแหละสองเตียงแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีมุมที่เป็นโต๊ะชากาแฟ ซึ่งเขาจะเตรียม เซตชาแบบนี้ไว้ให้ด้วย แอบเปิดดู ไม่มีชา อ่ะแล้วก็น้ำเปล่าสองขวดแล้วก็ข้างหลังก็ไม่มีอะไรมากค่ะเข้ามา ก็เป็น ห้องน้ำซึ่งห้องน้ำกว้างมากเหมาะกับการแต่งตัวมีกระจกตรงนี้มีเอ่อโถ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ ห้องอาบน้ำเลย มีฝักบัวมี rain shower เรียบร้อย
ห้องน้ำกว้างอยู่นะ
ใช่ใช่กว้างมาก ถือว่าสะอาดอยู่แล้วก็สะดวกสบายค่ะแต่ไม่มีแอร์ อันนี้มันเป็นเครื่องแอร์หรือเป็นเครื่องอะไรพี่ต้น
เป็นแอร์พัดลม
แอร์พัดเนาะแอร์หรือพัดลม
เป็นทั้งเหมือนเขาเรียก พัดพัดลมยืนอะที่มันเป็นแบบ
แอร์ตั้งโต๊ะพัดลมตั้งโต๊ะ
เออเนี่ยเป็นเครื่องแบบเนี้ย
เออ
ก็จะเย็นๆ แต่มันก็ไม่แรงมาก
มีเสื่อด้วย
เอาไว้ปูตอนเช้า
ใช่ปูแล้วก็เหมือนปูผ้าปูที่นอนถ่ายกับวิวหมอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เนี่ยเป็นเซตโต๊ะพวกนี้สามารถย้ายไปนั่งหน้าบ้านได้ ประมาณนี้แหละทุกคน
โอเค
กินหมูกระทะกันดีกว่า
จุดไฟเป็นไหม
จุดเลย
จุดไม่เป็นก็อดกินนะ
ไม่จุดเลยแต่จุดไม่เป็น
<laughs>
จุดเป็นเปล่าอ่ะ เขาให้ถ่านมาใช่ไหม
แล้วก็เขาให้ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ จำไม่ได้แล้ว
อะไรอะคะ กำยาน
มันเป็นเชื้อมันเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่ใช่กำยานเหรอ
ไม่ใช่
กำยานคืออะไร นี่ค่ะ อ๋อ ก็จุดง่ายเนาะ ก็คือให้จุดไฟที่ที่เชื้อก่อน แล้วค่อยก่อ
ใช่ไอเชื้อนี่แหละมันช่วยดีมาก
อันนี้คุณเรียนลูกเสือมาหรือเปล่าคะ
ไม่อันนี้เป็นความรู้ส่วนตัว
ความรู้ส่วนตัว อันนี้รู้เลยว่าเมื่อก่อนเคยเป็นเมาคลีใช่ไหมคะ ไปล่าสัตว์มาต้องอยู่ในป่า
ไม่ เราไม่ได้เป็นเมาคี
แล้วเป็นอะไรคะ เป็นหมาป่า
เราเป็น เราเป็นพี่โจ๊กโซคู
เกี่ยวอะไรกับพี่โจ๊กโซคู
ไม่ใช่
สงสารพี่เขา แล้วก็ในเซ็ตหมูกระทะสำหรับสองคนนะคะ นี่ ก็จะมีกุ้ง มีปลาหมึก ปลาหมึกสด ปลาหมึกกรอบ แล้วก็มีหมู
รู้ไหมว่าไอ้เนี่ยเขาทำจากอะไร
ทำจากอะไรคะ
เชื้อเนี่ย เขาตัดไม้มาใช่ไหมแล้วก็
อืม เอาไปแช่น้ำมันปะ
แช่น้ำมันก๊าซ
อืม
อืมแล้วก็ไปตากแดด มันก็จะแห้ง
มันชื่อว่าน้ำมันน้ำมันก๊าซเลยเหรอ
น่าจะใช่น้ำมันก๊าซ ไอ้ที่เขาใส่ตะเกียงอะน้ำมันก๊าซอะ
เออ
รู้จักไหม
รู้จัก บ้านเราอ่ะ ภาษาใต้เรียกน้ำมันก๊าซ แล้วภาษากลางเขาเรียกอะไร
Water gas ได้ไหม
อายเด็กว่ะ แล้วก็มีผักนะคะ แล้วก็มีน้ำซุปในโถนั้นมีอะไรบ้างในโถนั้น ในตะกร้ามีอะไรบ้างเอามาดูดิ
มีน้ำจิ้ม
มีน้ำซุป
น้ำซุป
แล้วก็ถ้วย
แล้วก็ถ้วยกับตะเกียบ
โอ้ยควันมาแล้ว ควันมาแล้ว นี่คือตัวสร้างหมอกนั่นเอง โอ้ พี่ต้นรู้ไหมว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
หมูลมควัน
ใช่ค่ะ นี่คือวิธีการทำหมูลมควัน อู้ย มันใช่ที่ไหนล่ะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ได้กินนะคะ
เดี๋ยวติดแล้วเห็นไหมโอ้
เขา เขามาเสิร์ฟหมูกระทะเป็นเวลาเนาะ เหมือนเขามาตั้งแต่สี่โมงครึ่งเลยปะ
ห้าโมง
ห้าโมงเหรอเมื่อกี้
ใช่เมื่อกี้ห้าโมง
ก็ให้เราก่อไฟเอง ก็เริ่มกินตอนไหนก็ได้
แล้วแต่เรา
จริงเหรอ
กินก็ได้ไม่กินเขาก็ไม่ว่า
ยังไงเขาก็คิดตังค์ <laughs> ขอ react ถ้ากินแบบอร่อยอร่อย
ไม่มีอะไรให้กิน
โอ้โห อร่อยด้วย อ่ะ
อืม
อือหือ อื้อหือ อร่อยเหรอ
ร้อน
และแล้วเมื่อกี้กินแล้วนะนี่ทำอะไรคะ
รอบสอง
อันนี้คือสร้างหมอก ทำอะไรกันคะเนี่ยดึกดึกดื่นดื่น
ดึกดื่นไม่หลับไม่นอน
น้ำเขามีให้สองขวดไม่พอสำหรับการต้มชานะคะต้องไปซื้อน้ำขวดใหญ่มา
ขวดใหญ่ยี่สิบบาทนะครับน้ำสิง
ก็ไม่แพงนะ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ
แล้วก็ มีกาน้ำร้อนให้
ใช่เพราะว่าเรากำลังจะกินชาค่ะทุกคน ทุกคนอย่าถามหาความแบบเรียบหรู perfect จากเรานะ เราจะ ทำแบบบ้านๆที่สุดที่ทุกคนจะเข้าถึงเหมือนเรา <laughs> นี่ ปรับ อันนี้คือชาใช่ปะชาอะไรวะ
อ๋อเหมือนแบบใส่ใบไปเลยใช่ไหม
ใช่
จะดูเอาน้ำน้ำเย็นต้มน้ำร้อนนะ
อันนี้น่าจะเป็นกาแฟดริปเนาะ ใช่
สวัสดีครับเช้าวันแรกเช้าวันที่สองครับกับการเข้าพัก นี่บรรยากาศที่พักของเราโอ้ยมีสาวมาดริปกาแฟอยู่หลังห้อง
มาเลยค่ะทุกคนมาดริปกาแฟกันที่นะคะเขาเตรียมชุดชาชุดกาแฟดริปไว้ให้เราในห้องเลยตื่นมาปุ๊บดริปได้เลยจ้า เราจะเริ่มชิมกันแล้วนะ โอ้โหมีหมอกด้วยเนาะโกโปรพี่ต้นอ่ะ นี่ แล้วเขายังไงต่อ อย่างนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ แล้วเขาก็เทกาแฟลงในแก้วค่ะ อุ้ยท้องร้อง
ดูท่าจะเมื่อคืนกินไม่อิ่ม
หอมจัง อืมกาแฟดีเลยนะไม่เปรี้ยวแล้วก็จะบอกทุกคนว่า เดี๋ยวเขามีข้าวต้มซึ่งเราต้องเดินไปกินตรงกลางใช่ไหมพี่ต้น
ใช่
แล้วเมื่อวานอ่ะเราได้เรียนรู้อะไรมาหลายอย่างตอนนี้พี่ต้นมานั่งกินกาแฟกับนุ้ยปะ
โอเค
โอเคมากินกาแฟกัน นี่ค่ะเราอะสามารถเอาผ้าปูที่นอนไปปูถ่ายรูปมุมนี้ได้นะทุกคนแต่ว่าเขามีเสื่อเตรียมไว้ให้ให้เอาเสื่อมาปูก่อนนะเพื่อไม่ให้ผ้านวมเนี่ยสกปรกนะคะนี่แล้วก็จัดพ็อปแบบนี้เลย อันนี้คือเมนูข้าวต้มตอนเช้าจริงๆอ่ะเขาทานกันตรงร้านตรงนู้นแต่เราสามารถเอามาทานหน้าห้องได้แต่ต้องไปตักเองนะอร่อยไหม
อร่อยดีเผ็ดอยู่ใส่พริกเข้าไป
เออ เขาว่ามันติดหวานๆหน่อยเนาะ
อืม
มือมันส่าย นี่นะทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะกลับกันแล้วค่ะ
ใช่
เมื่อวานเราสรุปให้ฟังใหม่อีกรอบหนึ่งไหมเกี่ยวกับเอ่อที่พักที่พักที่เนี่ยเราพูดผิดไปหลายเรื่องราวเลยค่ะ
เราพูดถูกหรือผิด
ผสมกัน ก็คือที่เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนแบบอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยมีอยู่สามที่วิวคล้ายๆกันก็มีธรรมชาติโฮมสเตย์ธรรมดาโฮมสเตย์แล้วก็แสงเดือนโฮมสเตย์แสงเดือนนะคะทุกคน
แสงเดือนอ่าฮะ
ตอนแรกเราบอกคิดว่าเป็นเหมือนวิสาหกิจชุมชนแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะคะ มันเป็นเจ้าของคนละคนกันซึ่งทีเนี้ยเขาอยู่ต่างจังหวัดกันแล้วก็จะมีคุณคุณเอ่อเขาเรียกว่าแม่เนาะแถวนี้เขาเรียกว่าแม่ที่เป็นเจ้าของบ้านแสงเดือนอ่ะจะเป็นคอยดูแลธรรมชาติโฮมสเตย์กับธรรมดาโฮมสเตย์ให้แต่เวลาจองอ่ะแยกจองของใครของมันนะคะทุกคนแล้วก็เหมือนของอันอื่นอ่ะเขาจะเป็นอาหารเย็นอาจจะเป็นเหมือนแบบกับข้าวแต่ที่
ใช่ ใช่ เป็นปลา
เป็นแบบเซตขันโตก
ต้มเอ่อพวกอย่างนั้น
เออปลานึ่งผักต้มข่าไก่อะไรเงี้ย
ใช่
แต่ที่เนี่ยเขาแยกพิเศษก็คือเป็นหมูกระทะเจ้าเดียวเนาะ
หมูกระทะ ใช่ถ้าใครอยากกินหมูกระทะก็ต้องมานอนนี่นะครับ
ต้องมานอนที่นี่โอเคสำหรับราคา สองพัน บาทสองคน อาหารเช้าเย็นกาแฟดริปแล้วก็ชา นุ้ยถือว่าโอเคเพราะเหมือนว่าที่ที่ธรรมชาติโฮมสเตย์เป็นที่เดียวที่มีกาแฟดริปให้
แต่ถ้าใครจะไป
อืม
นอนแบบแช่อ่างก็ต้องไปธรรมดา
ธรรมดาใช่ค่ะโอเคสำหรับรีวิวธรรมชาติโฮมสเตย์ก็ประมาณนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวรอดูว่าจะมีคลิปไหนออกมาให้ดูกันอีกอย่าลืม
ไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับ
กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย